เบิ่งซิเบิ่ง
ครับ ปลาไหลนะครับผม ต้มปลาไหล
โอ้ว่ามันคักอยู่เด้
นี่ครับ
ขัวหนู
คั่วหนู
สูตรขมแมน ผมตายบ่เลี้ยงเพิ่นนี่ นั่นน่ะซี่มื้อน่ะคือ
เลยพี่น้องเอ้ย
เอา
เอางี้
น้ำแดงตรงๆเนี่ย
โอเสียน
เออ มึงพอชิมมึงแล้วกัน เย็นไป
ผ่านบ่ติ ว่าแล้วอย่าเว้าสดมันฮ้อนอยู่ บ่กล้าขายได้อย่างไอ ต้องอื่น
มันแล้ว
เหมือนเดิมบ่
ขัวหนูว่ามันคักอยู่เด้นี่
ทางนี้เพิ่นรุ่นสิซิมคนหนูบาดนี้
ไอ้รุ่น
เอาลองเบิ่ง
ชิมขัวหนูนะครับ
ชิมน้ำมันก่อน
โอ้ยโดนเราได้บ่ได้สดจักเที่ย
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
มีสูตรที่พอรุ่นแดนยามอยู่เนี่ยสูตรนี้ละ
ครับ
3 ปี
3 ปีแล้ว
มันโดนพี่น้องเอ้ยนำมาตุ่มมาร่วมกันแต่ว่ามีความสุขแต่ว่าได้บรรยากาศอาหารบ้านๆเฮาตอนนี้เที่ยง
ครับผมมื้อนี้ครับ มากินข้าวไม่ลุ้นนะครับ
สวัสดีครับพญรุ่นอีสานบ้านน้อยครับ
ครับผม
มาพี่น้องกินของกัน หลายผู้หลายคนพอดีอีสานซิตี้เบาเยี่ยมมาเด่นน้ำเยี่ยมยามทำข้าว
หลายปีแล้วเกือบปีกว่าๆนะครับ
งาน
ยากภารกิจแล้วก็มาเรียนกับเมียลุ้นนะครับผม
แต่ละคนตั้งไปเนาะผู้หนึ่งก็ไปทางหนึ่งผู้หนึ่งไปทางหนึ่ง
มื้อนี้ก็มา สบกันพอดีกับเสียปั้มก็เลยมา สวนกันมานี่แหละ
กินข้าวแลงกันเด้อ FC สุ
ครับ มื้อนี้ครับผมทิปหอบหนึงคือเอาละครับผมทิปหอบหนึงเหมือนเดิม กับแก้มผมหน่อยครับแก้มผม
มาถือให้มา
ครับแก้มโอ้นี่อันต้มปลาไหล
ต้มปลาไหลครับต้มปลาไหล
ต้มปลาไหลพี่น้อง
ฮะ
เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่ง
ไปใส่ละเฮา
ต้มปลา
เฮ้ยนี่ล่ะปู
ที่เด็ด
นี่ละนี่ละ
แก่คือเก่าเหรอ
หนูนะครับ
มามามา
มากินข้าวกันครับ
อ่ะ
กันมื้อนี้
แต่ละของเนี่ยโอ้ยฝุ่น
เอาไอ้ปุ้ยไอ้ปุ้ยท่านสวัสดีอยู่มาเฮ้ยบ้าปุ้ยจุผัก
สวัสดีครับ
ฝากท้องฝากใส่เหมือนเดิมครับผม
เอาพี่น้อง
ซิมเบิ่งซิมเบิ่ง
ปลาไหลนะครับผม ต้มปลาไหล
โอ้ว่ามันคักอยู่เด้
นี่ครับ
ขัวหนู
คั่วหนู
สูตรขมแมน ผมตายบ่เลี้ยงเพิ่นนี่ นั่นน่ะซี่มื้อน่ะคือ
เลยพี่น้องเอ้ย
เอา
เอางี้
โอเสียน
ตรงๆเนี่ย
เออ มึงพอชิมมึงแล้วกัน เย็นไป
ผ่านบ่ติ ว่าแล้วอย่าเว้าสดมันฮ้อนอยู่ บ่กล้าขายได้อย่างไอ ต้องอื่น
มันแล้ว
เหมือนเดิมบ่
ขัวหนูว่ามันคักอยู่เด้นี่
ทางนี้เพิ่นรุ่นสิซิมคนหนูบาดนี้
ไอ้รุ่น
เอาลองเบิ่ง
ชิมขัวหนูนะครับ
ชิมน้ำมันก่อน
โอ้ยโดนเราได้บ่ได้สดจักเที่ย
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
มีสูตรที่พอรุ่นแดนยามอยู่เนี่ยสูตรนี้ละ
ครับ
3 ปี
3 ปีแล้ว
3 ปียังได้มาพอกัน
ที่หนึง
แมน
ตั้งแต่พัดเกิด
ต่อไปก็สิค่อยเป็นค่อยมาดอก
ผมก็ได้กิน
สถานการณ์บ้านเฮาก็เพิ่นว่าเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นแล้วครับ บ่ได้ไปไสมาไสนะ
พ่อสวัสดีบ่นี่
สุขุสุคน
กินข้าวกับอีสานซิตี้
แซ่บไว้ปั้ม
โอ้ย คือว่าล่ะ ดึงหัวอีหยอกอีหยอกกันนะ คือว่ากำลังกินอยู่นะ อีหยอกกูนะ อีหยอกกูนะ นะ ก็ไม่นะ
ปลาไหล มาเด้อ เอฟซี สุบอนสุบอน
สดนำเขาไปอีกพี่น้องเอ้ย
เขาติดมือเนี่ยนะครับ เพราะว่า
นี่แหละเพิ่นข้าวเหนียว
อิหยังนี่ อิหยังนี่
คนเวียกคนงานเนี่ย
แม่น
คนดูคนมัน
โอ้ยเนาะคุณนะ
ลูกข่อยไปจกตมมา
เพราะอย่างนี้ไปจกตมเป็น
แม่น
คุณปลาไหล
แม่นบ่แม่นน้ำบ่อาบบ่ปานนี้
หัวเอียวอ่ะตัวนี้
สองมือบอก
เป็นได้ยินเสียงรสชาติโดนๆเนี่ยมาเทื่อนึงหนุ่มปั้มเมืองอุดรมาสายผม
ได้กินของแท้
นะครับ
แซ่บ
ผู้เฒ่าก็โอ้คักเลยเนาะ
เป็นน้ำโกโก้
เป็นไงแอร์ทางพู้นรสชาติทางพี้กลมๆ บ่
โอ้ย
อยากแม่นไผพุ่นละ
บ่อยากเว้านำไผเลย
อย่างเดียวเลยเที่ยว
แซ่บค่ะ
พี่น้องเอ้ย
กันท่านนี่บ่บอกไผกัน
กินอย่างเดียวพี่น้อง โอ้ย
โอ้ย ดูด
เดี๋ยวเป็น
บัวน่ะมันรั่วไป
ปีกว่านะครับ ทั้งโรคโควิดเข้ามาพาเนี่ยก็บ่ได้มาเล่นนำยายรุ่นแนวไว้ ไม่ปุ้ยแนว
ทางมีภารกิจ
แม่นครับ
บ้านเนาะ
ตอนนี้
เห็นกันซุมื้อเลยพี่น้อง
เห็นกันซุมื้อแล้วแต่
แต่ว่า
ยาก
ยาก
โอ้ ต่างคนต่างมีภาระคือว่าแหละ
ก็อยากมาอยากเมียติดกันแล้ว
แม่น
เฮียนติดกันเนี่ย
เฮียนติดกันกับยายรุ่นนี่แหละ ยังบ่ได้มาหากันตั้งแต่เลยมื้อนี้ก็ถือว่า
มันก็พ้อกัน
มากินข้าวปลาพ้อกัน
กินข้าวปลาพ้อกัน เดี๋ยวปั๊มมาพอดีก็เลย
มื้อดีพี่น้อง กันวันดี
กินข้าวนำกัน
อันเว้าแล้วมันคือเว้าอีกเนาะ
เอา
เสี่ยเปียกกับเสี่ยปั๊ม มันทีแรกของช่อง
เออ
เฮ้ย ข้าควรแล้ว
ข้าควรเนาะ
ขัวหนูขัวหยัง
ผู้แรก
ตัวยงเลยพี่น้อง มา ธรรมดาเลย
คือทอดคือเป็นครอบครัวเดียวกันเหรอ
นะครับ
เออ เสี่ยเปียก เสี่ยเปียก
มาเด้อ กินแต่ปลาแซลมอนอยู่หั่น มากินปลาไหลเบ็ดเลย
เรียกว่าธรรมดาเดี๋ยวมัน
คันมองคลิปอยู่กับ มาเด้อ ต้มปลาไหล
กินกลางมาในเด้อ คันเบิ่งสิ
แซ่บส้มๆ มา
อยากจะบอกอยู่นะ
แซ่บบ่เนี่ยเด้อ แซ่บบ่คุณน่ะ
แซ่บก็
แซ่บ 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 แซ่บทุกอย่าง
นี่ก็แซ่บ แล้วก็นั่นก็แซ่บ มีแต่แนวแซ่บ
ถ้ากินยังดีเนาะ
ต้มปลาไหลฝีมือแม่มันกินเอง เพิ่นว่า
ปลาพระ ปลาพระมันสินหรือคือว่ามันหลายอย่าง จะลงกันเนี่ย
มาหานำกันพี่น้อง
เป็นแนวแซ่บ
เออ ควรนี่ครับ
หนูก็ไอ้
คันเฮ็ดแนวนั่นเดียว บ่อยากให้เฮ็ดหลายแนวนะ มัน
นี่บ่าวยำกระดักหนูก็ครับผม ได้มากัน
กินนี่มัน
ใส่ตู้เย็นไว้เนี่ย
เป็นแนวเดียวกินแนวเดียว
มาเยี่ยมยาม
เดี๋ยวสุดยอด
ขายแน่ เพิ่นมาเยี่ยมยามกันมา
หรือว่า
ขัวสู่กันกินนะครับ
ตัวนี้บ่ได้มาง่ายนะ
พี่น้องถามขายโลเท่าไหร่
โลเท่าไหร่พี่น้องถาม
จะเต็ม
นั่นเพิ่นคอมเมนต์มา
แค่ครับ อย่าลืมว่า เอาเสียปั๊มบ่มา บ่มา บ่มา
ถอนขน
จะให้แล้วครับผม
แล้วก็ ล้างเรียบร้อยก็โล 200 ครับ กันเอง กันเอง
หันคนมาถอนหามันเน่าเดี๋ยวโลจักบาท
โอ้ย ยังมีแผนเน่าอีกอยู่เนี่ย
มีตัวมันต้องลดราคาตัว
มันเน่าผู้ใดสิไปกิน
โอ้ย จักเดียว เอาใบกล้วยแล้ว
ดังทึมบ่ เอาใส่มาอีก ดังแต่ว่าดึงออก
มาเด้อ อย่าออกกันนะ
โอ้ เอ้ย นั่น คนกลางซอกของกัน บ่าวแยม
ไม่เห็นสีเขาเหรอ
ไม่เห็นสี
ไม่เห็นสี
โอ้ย สุดยอด สุดยอดมัน
ไม่เห็นสีเราห้อยยามันมือมันเป็น
คักเลย อันนี้ก็แซ่บคักเด้เบ้า
ไม่อยากจะบอกคนแล้ว
กินข้าวหลายคนเนาะ
มีแต่ปลาไหลตัวเมียเนาะ
มันก็แซ่บนะครับผม
ตัวผู้
มันต้มปลาไหล
ไม่แดงเอาทิ่ม
เป็น 10 ตัวก็กินผู้เดียวมันก็บ่แซ่บนะครับ ต้องจังซี่ล่ะ
โอ้ยเยอะ โอ้ย ดึงออก
ถามผมบ่ได้นะ เอว่ามันเสียเวลาแล้วว่ะ
ตุ้มโฮมกัน
ยังเนี่ยบ่งานแล้วบ่
เสียเวลาบ่
โอ้ย ตั้งไว้ห้องซอกกันเลย
ปลาไหลก็ต้มแต่ตัวใหญ่พี่น้อง
โอ้ อันนี้เหลือแต่ฟอสซิลเรื่องนี้ก็ได้ เหลือแต่ฟอสซิล
ฟอสซิล
ไม่เป็นไร ไปครับ
ฮะ
ฟอสซิล
ฟอสซิล
แล้วก็
กระดูก
โอ้
มันไดโนเสาร์
โอ้ เขาเอาเรื่องของโคตรต่อเนาะ
ภาษาอังกฤษบ่ฮู้มือซื้อบ่
อย่ามือตึบ
เหลือแต่ฟอสซิล
ยังก็
ดึกดำบรรพ์
ให้ตัวบ่
เอาก่อนแบบยังไงถึงว่า จึงค้นพบฟอสซิลไดโนเสาร์อยู่นี่เลย ฟอสซิลกระดูกมันนั่นน่ะ
ครับ มื้อนี้ก็ โอ้ แซ่บคักนะครับผม
โอ้ย
มาฝากท้องนำแม่ลุน
เดี๋ยวเขาบอกเยี่ยวเยี่ยวกูแล้ว
มีต้มปลาไหลเนี่ย ขั่วหนู สูตรเสี่ยปั้มครับผม ปั้มเมืองอุดร โอ้ สุดยอดนะครับผม
ตีเดี๋ยวนี้
ครับ
แต่ว่าแซ่บอยู่ แต่ว่าข้าวเหนียวติดมือนี่ติ
ฝากช่องกันด้วยครับผม
ไปทางไหนก็
บ่าวแยมอีสานซิตี้ครับผม นี่ก็หนุ่มปั้มเมืองอุดร
ครับผม ก็ฝากท้องฝากใส่มาครับ อีสานน้อยกับบ่าวแยมนะครับ
มื้อนี้ไว้กินข้าวแม่ลุน
ท้องก็ฝากแกนซับกันมาเลยครับผม
โอ้ แซ่บๆ นะครับผม ก็ฝากให้กำลังใจกันไปเรื่อยนะครับ สายอีสานบ้านเฮานะครับผม
ฮักแพงแบ่งปัน
ฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่า
หาอยู่หากินครับ
จะได้ก็เอฟซีสมองสมบัติแล้วครับ ที่ติดตาม บ่ว่าที่ติดตามช่องอีสานบ้านน้อย หนุ่มปั๊มเมืองอุดร แล้วก็อีสานซิตี้ บ่าวปุ้ยจุ๊ผัก ก็ยังได้ก็เป็นกำลังใจให้
ให้กันคือเก่า
สุผู้สุคนแล้วครับ สู่ช่อง ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ แลงนี้ สุผู้สุคนครับ คลิปนี้มื้อนี้พ่อใหญ่รุ่นพร้อมทีมงานครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ